ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้าแห่งพระบรมจักรีวงศ์ ทรงมีพระราชดำริสถาปนาสถาบันการศึกษาพระพุทธศาสนาชั้นสูงขึ้น โดยในครั้งแรกนั้นทรงย้ายโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรม จากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มาสถาปนาเป็นมหาธาตุวิทยาลัยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ วันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า มีพระบรมราชโองการเปลี่ยนนามใหม่ว่า มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐสภาได้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ออกเป็นกฎหมายรับรองสถานภาพของมหาวิทยาลัยให้มีสถานะเป็นนิติบุคคล และเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ และเปลี่ยนนามจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระพรหมบัณฑิต ประยูรธรรมจิตโต อธิการบดีได้ริเริ่มและจัดสร้างมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ ณ ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แรกเริ่ม นายแพทย์รัศมี คุณหญิงสมปอง วันนิสร ถวายที่ดินจำนวน แปดสิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน สามสิบเจ็ด ตารางวา และต่อมา มหาวิทยาลัยจึงจะซื้อที่ดินเพิ่มเติม รวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสอง ไร่เศษ และได้ย้ายที่ทำการไปอยู่ที่สำนักงานใหญ่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การเป็นศูนย์กลางการศึกษาของพระพุทธศาสนา ทำให้มหาวิทยาลัยมีการขยายสาขาออกไปยังภูมิภาคต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ประกอบด้วยวิทยาเขต สิบ แห่ง วิทยาลัยสงฆ์ สิบสอง แห่ง โครงการห้องเรียน ห้า แห่ง หน่วยวิทยาบริการ สิบเจ็ด แห่ง อีกทั้งยังมีสถาบันสมทบ หก แห่ง คือมหาปัญญาวิทยาลัย เป็นสถาบันสมทบแห่งเดียวในประเทศไทย ในต่างประเทศประกอบด้วย จิ้งเวีย Buddhist สังฆ University ไต้หวัน ดงกุก Buddhist ชอนบอบ College ประเทศสาธารณรัฐเกาหลีใต้ ศรีลังกา International Buddhist Academy เอส ไอ บี เอ ประเทศศรีลังกา Buddhist College of Singapore ประเทศสิงคโปร์ The Dhamma Gate Buddhist College ประเทศฮังการี นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ยังได้พัฒนาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ภายใต้ชื่อว่า เอ็ม ซี ยู เน็ต ขึ้น เพื่อใช้เชื่อมต่อระหว่างส่วนกลาง วิทยาเขต วิทยาลัยสงฆ์ ห้องเรียน หน่วยวิทยาบริการ และสถาบันสมทบ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนการสอน พร้อมทั้งจัดตั้งสถานีโทรทัศน์ของมหาวิทยาลัย โดยมีชื่อว่าสถานีโทรทัศน์ เอ็ม ซี ยู ที วี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญในการเผยแพร่การเรียนการสอนทางไกล ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก ทั้งหมดนี้คือก้าวย่างอันสำคัญของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่มีบทบาทสำคัญในการจัดการศึกษาและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก เพื่อความมั่นคงสถาพรของพระพุทธศาสนาตลอดไป